ซีรีส์หน่อยค่ะล่าสุดเหมือนพี่หน่อง ออกมาพูดเรื่องความพร้อมแล้วเป็นเรา
ซีรีส์ละคร
ซีรีส์เกาหลีอะ
อ๋อ อ๋อ จริงๆแล้ว ในเรื่องตอนเนี้ยฮะที่ผมทราบพอประมาณนะครับ ผมว่าไปถามผู้ใหญ่ดีกว่านะครับผมเพราะว่า เมนตอนนี้เลยเนี่ยเราก็ยังอยู่ในละครผมน่ายังอยู่ในละครสองเรื่องอยู่ก็คือเล่นรักสับล่างกับลิขิตรักนะครับผมแต่เรื่องอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยที่พี่หน่องจะทาบทามว่ายังไงเนี่ยลองไปถามผู้ใหญ่อีกทีให้แน่ชัดดีกว่าผมก็ยังไม่กล้าพูดอะไรไปเพราะเราก็เป็นเด็กด้วยอะไรเงี้ยครับ
ตอนนี้มีการได้พูดคุยกันหรือยังจริงๆแล้ว หรือว่ารอ
มีการคุยในเรื่องเบื้องต้นครับผมแต่ว่าใครเล่นกับใครอะไรยังไงเนี่ยยังไม่มีออกมาอย่างแน่ชัดครับ
แต่เมนหลักฝ่ายชายก็เป็นเราแน่นอนใช่ไหม
ประมาณหนึ่งครับใช่ครับใช่ครับอืม
ตอนนี้ทางพี่ณเดชน์ตกลงยัง
ก็ตกลงแล้วนะครับตกลงแล้วครับ
แต่ว่านางเอกยังไม่รู้ว่าเป็นใคร
ใช่ครับนางเอกยังไม่รู้ว่าเป็นใครครับ
แต่ก็แบบว่าเข้าใจว่าเป็นยายา
ยาย่าเป็นไงบ้างคะ
ไม่ใช่หนูค่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่หนูแน่นอน
แสดงว่าผู้ใหญ่ก็มีการคุยกับเราแล้ว
ไม่มีใครคุยกับหนูค่ะปีนี้หนูมีละครเต็มแล้ว
แต่ก็ไม่ใช่เราไม่ใช่เราแน่นอน
ไม่ใช่หนูไม่ใช่หนูต้องลุ้นต่อไปค่ะลุ้นต่อไปเฮ้ย
เสียดายไหมเอ่ย
เสียดายไหม
หนูว่าพี่น้องเขาคิดไว้ดีแล้วค่ะ
แฟนคลับก็ลุ้นเต็มที่เลยว่าน่าจะแบบเล่นเป็นซีรีส์คู่กัน
อ๋องั้นให้เขาไปลุ้นเล่ลับกับลิขิตรักแล้วกันค่ะ
<laughs>
อันนี้ได้ดูแน่นอน
สาเหตุจริงที่ยังไม่พร้อมเล่นเพราะอะไรคะยาย่า
อะไรนะคะ
เองหรือว่าอะไร
สาเหตุที่ยังไม่พร้อมเป็นซีรีส์หรือว่าไม่เล่นไปรับซีรีส์เรื่องนี้
อ๋อไม่พี่น้องไม่ได้คุยกับหนูค่ะมีพี่ณเดชน์อืม
อย่างสองเรื่องที่ถ่ายอยู่เป็นไงบ้างเป็นถึงไหนแล้ว
ก็ได้ในระดับหนึ่งแล้วนะฮะคิดว่าภายในปีนี้แหละครับเสร็จแน่นอนครับก็
ใช่ ปีนี้ค่ะ
ได้ดูแน่นอนได้รับสัปดาห์เร็วๆนี้แหละครับผมนะก็ เชื่อว่าหลายๆคนคงรอนานแล้วแต่ว่าทางทีมงานแล้วก็เราทั้งสองคนเนี่ยก็พยายามเต็มที่แล้วแหละที่จะให้ละครออกมาดีที่สุดแล้วก็รวดเร็วที่สุดครับ
ติดจริตเป็นผู้หญิงไปเลยไหมนะได้
นิดนึงครับนิดนึงนิดนึงก็มีถามว่าติดไหมติดครับติดติดติดครับติด
อ่า หลุดขำไหมคะยาย่า
ค่ะ
หลุดขำไหมตอนณเดชน์เล่น
ก็นิดนึงค่ะคือแบบว่าคิดในใจว่าอือหือเธออะไรอย่างงี้แต่ว่าสนุกดีค่ะมันเป็น
อืม
comedy แบบว่าปน romance บูนิดหน่อยอะไรอย่างงี้
มีช่วยพี่ณเดชน์แต่งตัวไหมคะ
อุ้ยเขาทำได้
ก็จะมีแบบบอก acting มากกว่าอะไรเงี้ยว่าเพราะว่าบางทีก็ไม่มีเขาเราก็ต้องอาศัยตัวเองเหมือนกันช่วยตัวเองเหมือนกันอะไรเงี้ย
เขาทำได้ดี ใช่ใช่ค่ะ บางทีบูแบบถ้ามันไม่แมนพอก็จะต้องให้พี่ณเดชน์ทำให้ดูก่อน
อืม
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งมีแฟนคลับคอยเมนในไอจีให้กำลังใจเราทั้งสองคนเกี่ยวกับข่าวแบบดราม่าที่เกิดขึ้นต่างๆที่ผ่านมา
ก็ขอบคุณมากๆครับที่ทุกคนเป็นกำลังใจให้กับเราสองคนนะครับผมขอบคุณ
อย่างช่วงนี้ก็เจอข่าวแบบเรื่องหมดโปรบ่อยอะไรอย่างเงี้ยแฟนคลับก็มาให้กำลังใจด้วย
อ๋อ <laughs>
เป็นไงบ้าง
อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าอะไรยังไงนะครับผมไม่เป็นไรครับก็ขอบคุณทุกๆคนที่เป็นกำลังใจให้กับเราครับผม
ให้ดูแบบแฟนคลับแบบว่าออกมาให้กำลังใจเราอะไรอย่างเงี้ยไม่เอ่ยส่วนตัวเราสองคนอะไรอย่างเงี้ย
เจอบ่อยนะครับ
เจอใช่ค่ะช่วงนี้เจอกันบ่อยมากๆค่ะ
เจอบ่อยครับแต่ก็ไม่มีใครพูดถึงไม่มีใครมาอะไรเพราะเขารู้ว่ามันเป็นเรื่องที่เราไม่ได้ให้คุณค่าอยู่แล้วครับผม
อย่างหลายคนก็มองว่าช่วงนี้เราออกงานคู่กันบ่อยเป็นเพราะว่าสยบข่าวก่อนหน้านี้หรือเปล่าที่เหมือนความสัมพันธ์มันเริ่มจะห่างกัน
มีปัญหา
เป็นช่วงเวลา
แล้ว
ไม่ค่ะใช่ค่ะอันนี้เป็นแบบว่า
โอกาสครับผม
quarter แรกของปีที่แบบว่าผลิตภัณฑ์ทุกอย่างเขาก็จะเริ่มแบบว่าขายของอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นช่วงของปีที่แบบว่าอีเวนต์เย อะอยู่แล้ว
อืม
ไม่ได้เป็นการสยบอะไรนะ
ไม่
แต่แฟนคลับก็แบบตามติดเราชีวิตเราเหมือนกันว่าเฮ้ยเนี่ยเราไปดูหนังทานข้าวด้วยกันแต่แฟนคลับก็มาเม้นแบบเถียงกันอยู่ใน
อ
อ๋อื
ม
ผมว่าอันนั้น ไม่น่าจะเป็นแบบ โทษนะผมไม่แน่ใจว่าเขาอาจจะ คิดไปเองหรือเปล่านะฮะอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะไม่ได้ดูเนื้อข่าวสักเท่าไหร่
อ่าฮะ
มีถึงขั้นล่าสุดบอกว่าเอ้ยไปดูหนังด้วยกันแต่ว่ามีการแบบจุ๊บหัวอะไรอย่างงี้
จริงไหมคะ
หอมหัวหอมหัวอะไรอย่างเงี้ย
ขนาดนั้นเชียวเหรอไปซุกอยู่ตรงซอกไหนของหมอนนะฮะ
มีแฟนคลับมาเมนบอกค่ะว่าเขาเจอเราอะไร
เป็นไอจีอะไร
อ๋อ
อืม
ถ้าพอจะทราบก็คือมีคนเห็นเราไปดูหนังนะครับแต่ไม่ได้มาบอกว่าอะไรอย่างอื่นครับผมอืม
หรือว่าแฟนคลับไม่อาจจะไม่ได้เจตนาแบบมองให้มองอย่างนั้นอ่ะเอ้ยแบบเขายังดีกันอยู่นะมดไม่ได้หมดโปรอะไรจริง
ผมว่าไม่น่าจะใช่มั้งครับอืมไม่น่าจะใช่
อืม
หรือเขาอาจจะมโนไปเอง
เพราะเขาไปเพิ่มไข่เยอะด้วยมั้ง
ใส่ไข่ไม่ใช่เพิ่มไข่
เออใช่นั่นแหละค่ะ
ใส่ไข่ใส่ไข่ ใส่ไข่
แบบจิ้นเกินอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ผมว่าถ้าแฟนคลับจริงๆไม่น่าจะจิ้นแบบนั้นนะครับอืมอาจจะโทษนะครับอาจจะไม่ใช่มากกว่านะครับ
อืมใช่ค่ะ อืม
แต่ทั้งคู่ชีวิตประจำวันแบบแต่ก่อนเป็นยังไงตอนนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้น
ก็เหมือนเดิมนะฮะเหมือนเดิมมาตลอดนะครับผมครับ
กินข้าวดูหนังปกติอะไรอย่างเงี้ย
ปกติครับถ้ามีโอกาส
อาจจะมุ้งมิ้งกันมากขึ้นไหมคะคนก็เลยคิดไปแบบนั้นหรือเปล่า
อืมไม่นะครับไม่ครับไม่
ยาย่าไม่พูด
หนูใช้หัวค่ะไม่ใช่ก็ทุกอย่างมันปกติจริงๆค่ะ
รู้สึกกดดันไหมคนจับผิดว่าเอ้ยเราแบบหมดโปรอะไรอย่างเงี้ย
ช่วงหลังโดนแต่เรื่องนี้ตลอด
ก็แต่ว่าตลอดมาก็โดนแต่เรื่องนี้นะคะ <laughs> ใช่ค่ะก็ มันหลายปีแล้วแต่ว่าทุกอย่างปกติค่ะไม่มีอะไรผิดปกติไปกว่าเดิมเลย
เออ นานาจิตตังครับผม
หรืออาจจะเป็นเพราะละครเรายังไม่ออกหรือเปล่าคะคนก็เลยแบบว่าไปโยงประเด็นตรงนี้ขึ้นมา
อืมมันก็หลายๆอย่างมากกว่าครับเออแล้วก็ไม่รู้ว่าหลายคนคิดยังไงต่างคนต่างคิดอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับเออ
เราสองคนเคยมานั่งคุยด้วยกันว่าเอ้ยมันเกิดว่าสาเหตุอะไรถึงมีข่าว
ไม่ค่ะ ก็อย่างที่บอกค่ะคือชีวิต ประจำวันมันก็ปกติ ค่ะไม่ได้เป็นข่าวอะไรที่มันต้องมานั่งคุยกันว่าเฮ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้ไม่
อยากจะบอกอะไรกับคนที่แบบว่าเข้าใจผิดหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบ
ชอบดราม่าอะไรอย่างนี้
ข่าวอะไร
พูดยากครับผมก็ อืมตามสบาย
มันเป็นสิทธิ์ของเขาอยู่แล้วค่ะใช่ค่ะคือยังไงยังไงแบบว่าคนในห้อง10คน5คนคิดแบบนี้5คนคิดแบบนั้นมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาอยู่แล้วค่ะ
<laughs>
โอเคนะ
โอเคขอบคุณ
ค่ะ